สวัสดีครับพบกับเจมส์เกินร้อยอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเจมส์นะครับ สิพาไป เบิ่งวิธีการ เช็คนะครับ เช็ครถเบื้องต้นก่อนจะลงเกี่ยวนะครับ นี่จุดใดแน่นะครับนี่เอียงบ้างนะครับไปเบิ่งเลยครับไปเลย ครับผมนะครับสำหรับวิธีเช็คลูกปืน ฟังตู้นวดนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เอากับหมุนเบิ่งนะครับ หมุนเบิ่ง ถ้ามันแตกมันที่ดังนะครับ นี่นะครับ ครับ เป็นวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ นี่ผมเปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปใส่ให้เจ้านะครับ ครับวิธีการเช็คน้ำมันไฮดรอลิกนะครับใส่สิบหกลิตรนะครับ น้ำมัน ยู ดี ที นะครับ สีของมัน เติมลงไปเลยนะครับ แล้วก็ที่มีหัวน็อตอยู่นี่นะครับ มีหัวน็อตนะครับ เอาก็เติมลงไปแล้วก็ถ้าน้ำมันมันไหลออกจากหัวน็อตเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ได้แล้วนะครับ หรือวัดง่ายๆก็เอา หาใหม่มาครับมายังเบิ่งนะครับจุ่มๆมึง คิดว่าได้ตามปริมาณของมันแล้วก็ ปิดนะครับพอนะครับ ครับ สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับเขาก็ เช็ค มองนี่นะครับ น้ำมันเครื่องที่อยู่ มองฟ้าตัวนี้นะครับข้อมูลออกนะครับ ก็คือยังเช็คน้ำมันเครื่อง รถยนต์ทั่วไปนะครับ นี่นะครับ เขาดึงออกมารอบแรกนะครับเขาก็เช็ดออกก่อนนะครับ เช็ดให้สะอาดออกก่อนนะครับ แล้วก็จุ่มลง นี่ลองมึงนะครับ น้ำมันเครื่องที่อยู่ประมาณระดับ ระดับนี้นะครับ เห็นปะ นี่นะครับ มันจะมีขีดสองขีดนะครับถ้าต่ำกว่านี้ก็คือ ควรเติมนะครับหรือว่าควรเปลี่ยนออกเลยก็ได้นะครับ ถ้าสูงขึ้นนะครับ ก็คือเกินนะครับ เขาก็เติมอยู่ประมาณกึ่งกลางหรือว่า บ่หอยขีดบนนะครับ อันนี้ก๊อกน้ำมันนะครับก๊อกน้ำมัน โซล่านะครับ ก๊อกน้ำมันดีเซลของเรานะครับ ไก่มี่ ปิดเปิดนะครับ ปิดก็เปิด กับเบิ้งนะครับว่า น้ำมันมันไหลมันมีน้ำมันบ่นะน้ำมันไหลออกมาบ่นะ ถ้าไหลก็คือทีนี้ อ่าชุดสอบอยู่ในนี่นะครับ เขาก็ซื้อมาเปลี่ยนกับสามารถเปลี่ยนใส่ห้องรถ รถไถนาก็ได้นะครับ รถไถนาเดินตามของเรานะครับใส่กันได้นะครับ มาอีกจุดหนึ่งนะครับ น้ำอยู่ในระดับนะครับ มองนี้ถ้ามันบ่มีก็เติมเข้าไปนะครับ แต่มันบ่ต้องเต็มก็ได้นะครับประมาณนี้ก็ได้ อยู่ตามขีดนี่แหละ ครับ ถ้าเขาใส่งานนะครับรถใส่งานจะมีขี้ฝุ่นน้ำตะแกรงนะครับเขาก็เอาออกมาเคาะนะครับ ออกมาเคาะเขาเป่านะครับ นี่นะครับเป็นจุด หันหน้าเข้ารถนะครับ จุดปล่อยน้ำท้ายน้ำนะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แต่มันเครื่องฝั่งขวาเนี่ยอันนี้จำจำแน่เด้อครับ เพราะว่ามันสิบ่มีสติกเกอร์บอกมานะครับ นี่ซ้ายน้ำนะครับขวาน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโซ่สเตอร์นะครับ เข่ง เอาแบบพอดีพอดีนะครับบ่เข่งมาก นี่นะครับ การเช็คลูกปืนนะครับ ตัวนี้คือบ่เป็นอย่างนะครับแต่มันแตกมันที่ลูกปืนที่โยกนะครับ นี่นะครับ นี่จุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือแน่นนะครับ เช็คลูกปืน ใบตัดนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก่อนลงเกลียวนะครับสำคัญเลยนะครับ กล้องนะครับ กล้องที่มีกรองอากาศนะครับแล้วก็กรองแห้ง ตัวนี้นะครับเขาก็ถอดออกมานะครับ เทฝุ่นออกนะครับเซ็ตออกทำความสะอาดล้างได้นะครับตัวนี้ ตัวด้านล่างนะครับที่เป็นกรองอากาศนะครับ ถอดนะครับเอาไปเป่านะครับ เอา เรียบร้อยนะครับเรามาใส่ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับคือน้ำมันเกียร์นะครับ ใช้น้ำมันเกียร์ สองจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ นี่ถอดออกเบื้องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชิดนะครับ กะคือยังไงน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เราก็ใส่กุญแจเบอร์สิบสี่นะครับ ขันออกเบื้องนะครับ แน่นแรงหน่อยครับ นี่นะครับ ถ้ามันมีนะครับน้ำมันกะทิ ไหลออกมานะครับ ถ้าบ่มีก็เติมลงไปนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำบ่ต้องคันแน่น ก็ได้นะครับ คันเพราะตึงๆมือนะครับ คิดว่ามันอยู่ละนะครับ วิธีการเช็คช่วงล่างเบื้องต้นนะครับ นะ ขึ้นไฮดรอลิกกึ่งกลางของรถนะครับ ยกขึ้นนะครับให้ยูเลยเคินจากแท็กนะครับ นี่นะครับ เขาก็โยกเบิ่งนะครับ นี่นะครับตัวนี้สีบ่แตกนะครับ เห็นไหมเนี่ย บ่โยกนะครับถ้ามันโยกสินะครับคือแตกนะครับ เขาก็เช็คไปทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ครับวิธีการเปลี่ยนลูกปืนรูเลอร์นะครับ เขาก็ใส่นะครับบล็อกนะครับ คันเบอร์สิบเจ็ดออกนะครับคันคันสกีมันออกก่อนนะครับ นี่ครับ คันออกทั้งสี่ตัวเลยนะครับ คันออกไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ครีมนะครับครีมทาง นะครับครีม หนีบกิบออกนะครับ แล้วก็เอาหัวอัจจระบีออกนะครับ ขันเบอร์สิบสี่ออกนะครับ ถอดสิ้นนะครับ ถ้างัดบ่ออกนะครับผมแนะนำใส่ตัวนี้นะครับไขควงนะครับจิ้มลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอกลงไปเรื่อยนะครับให้มันสอดนะครับ ให้มันสอดเสร็จปุ๊บเขาก็ดึงออกนะ ค่อยๆงัดออกนะครับ งัดไปงัดมามันก็สิออกนะครับ นี่นะครับ เขาก็เปลี่ยนถิ่มเลยนะครับ ปืนกันฝุ่นนะครับ ปืนนะครับ ใส่ครีมนะครับ ครีมตัวเก่านะครับ เอากีบออกมานะครับ นะครับ ออกออกนะครับ ลูกปืนข้างในก็จะมีสองลูกนะครับ นี่นะครับ รถคันนี้ผมว่า บ่เคยเช็คช่วงล่างจักเทื่อนะครับ เบิ่งจาก ตัวระบี นี่นะครับ ถามว่ามันแตกว่ามันก็บ่ได้แตกนะครับแต่ว่ามันโยกครับ ก็คือการใช้งานก็คือผ่านมาผ่านการใช้งานมาดนนะครับ นี่นะครับ ก็เขาก็เปลี่ยนออกครับ แล้วเก็บไว้นะครับเก็บไว้ก็คือลงงานได้ บ่ดนนะครับ โอเค ลูกปืนนะครับก็ใส่เบอร์หกสามศูนย์ห้านะครับ ก็ซื้อได้น้ำร้านทั่วไปหรือว่า เบิกศูนย์นะครับ นี่นะครับ ก่อนใส่นะครับก็อัดอัดจระบีไปเลยนะครับ ใส่เยอะๆนะครับ จระบีไปเลยนะครับ ใส่น้ำหล่องมันนะครับ อัดให้เต็มๆไปเลยนะครับ พออัดเต็มนะครับ ห้ามลืมนะครับมันจะมี แหวนตัวรองนะครับ ด้านใน แล้วก็ ลงไปเลยครับ ใส่ขวดตอกลงไปนะครับ หลายๆคนก็ ก็สิเป็นอยู่นะครับ ก็เฮ็ดบ่ยากนะครับ ตอกลงไปจนสุดเลยนะ ลูกปืนใส่สองลูกนะครับตรงกลางก็สิเป็นตัวบูทล้องนะครับ ก็อีกรอบหนึ่งนะครับอัดจระบีลงไปนะครับ เขาอัดให้มันเต็มเลยนะครับ แต่อัดบ่เต็มเขาก็สิได้ ใส่บั้งอัดจระบีครับ อัดเข้าไปในหูนี่ นะครับ นี่เนาะ แล้วก็ใส่บั้งบั้งจระบีอัด กดกดกดบีบเข้าไปนะครับถ้ามันเต็มนะครับจระบีก็สิไหลออก ไหลกลับนะครับ แต่ว่าถ้าเขาใส่ วิธีนี้นะครับเขาก็บ่ต้องอัด ถ้าแตกนะครับ ถ้าแตกเฮ็ดวิธีนี้นะครับ อัดเข้าไปเลยนะครับ ปืนก็ที่ใส่สองตัวแล้วครับ ตัวที่สองกับอัดที่กันนะครับ น้ำหลองปืนอัดเข้าไป ทั้งสองทางนะครับ ครับผมจะ จบไปแล้วนะครับสำหรับพื้นฐานนะครับการเช็ครถนะครับก่อนเกี่ยวข้าวนะครับ กะ มีประมาณนี้บ่มีอย่างหลายนะครับกะถ้าผู้ใดมีเพิ่มเติมนะครับ ท่าน พี่ๆนะครับที่มีเพิ่มเติมหรือว่าอยากแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็น เช็ค นิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับก่อนที่ลงนะครับแล้วก็การ เปลี่ยน ลูกปืนรูเลอร์นะครับง่ายๆ บ่ยากนะครับ ถ้าอยากให้แบบว่าครบชุดเลยเขาก็ต้อง อ่า ได้เฮ็ดหลายกว่านี้นะครับได้ถอดหลายกว่านี้เนาะครับเนาะอันนี้คือการเช็คเบื้องต้นนะครับ กะมื้อนี้นะครับ เจมส์กะ ฝากนะครับ ถ้าผู้ใดนะครับ อยากได้รถเกี่ยวนะครับ ดี ซี นะครับจะสามารถติดต่อได้ที่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ผู้ใดนะครับที่ ยังพอติดตามนะครับทาง Facebook นะครับ ก็ ไปติดตามกันได้ที่นะครับ Facebook อวตารน้อยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น หน้าเฟซไว้ให้นะครับ แล้วก็ ฝากไปติดตามทางช่อง YouTube นะครับ YouTube เจมส์เกินร้อยนะครับ ฝากติดตามน้ำนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อ บ่พลาดกัน คลิปใหม่ๆจากผมนะครับ มื้อนี้นะครับ เจมส์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ